สวัสดีค่ะทุกคนเรามาดูหลังบ้านสวนครัวเลน้อยของไม่พาตาอกไหเล้เยียของเรายังมีอยู่หน้าหนาวจะมาแล้วเดี๋ยวนางก็จะวันนี้เราจะเก็บฟิกกันค่ะฟิกสุกฟิกเต็มต้นเลยดกมากปีนี้ไม่ถึงกระดกมากแต่ดกที่สุดในรอบตั้งแต่มีต้นนี้มา พิกเริ่มเริ่มสุกอ่ะพอบานกังจะขึ้นเอาเอาเอาีแค์ฟูคันยูจิตกิดะโอ้เดย์กิดตัวโอ้ o ม y o u ักกันน g ส์กินในฟอนขอเจ้าเฟสเ t กิดพีกตัวฟรุตหนอ yes and above Another Yeah, not two there it's yet, ready r up p it i so ripped. Another two up there. ลูกมาเดือฝรั่งทุกคนรังอยู่ฝรั่งหมื่นฝรั่งหมื่นทำอะไรไม่ทะเลาะกันไม่ได้เสร็จบฝรั่งคัดออกเราจะตัดกิ่งที่มันยืนไปบ้านอื่น But What? whatever yeah okay you will drop it down there <hope> not. oh I'm gonna try and catch it หักมาเลยค่ะลูกเล็กๆก็ทิ้งเพราะว่ามันไปขึ้นไปยืนไปหาบ้านเขาโอ้ยุโอ้ยุแม็กซี่ you step on my h e heart and the l เนี yeah, soft, ่ยเก็บแตนตับปิดซอกมันแล้วพอไม่ชอบให้มันสุกมากมันมันดิเอาแบบกำลังนุ่มๆนิ่งๆกำลังหวานพอดีพอดีไม่หวานเกินไปใส่กิ่งเตาขึ้นตน้นไม้เก็บคลิกหลายๆ <ask> กินผู้เดียว This is not awkward now. That's mm -hmm. oh, well, all the big ones in there, I think. Yeah. They're sort of small. We will go for another couple of days. Yep. I yep. Honey? In front of your head, top of head. It's been eaten it's just a drop, it's been eaten. Around top of your head. Hmm. What's going on, Max? I don't know. I need to. Careful. I know you sell the part, but not have part for yourself. แค่ฟูกัดมันได้ลายแทะมันจะไป็สกินเหมือซแทะีปน้องอันนี้นุ่มอ่ะไส้สีแดงอร่อยมากน้ำมแข็งเออมาเหยียบผักไอแม่หมดแล้วนันผักกองตุง้งฉันจะได้โตไหม <Okay. Hey. S 1> Yes that's good โอเค굿굿 thank you เยอะเอันนี้ตัดท <It 's S 1> ิ้ง <acting. S 1> เลยค่ะลูกกันตเต็มอยู่มันบวชุกมันสีไปท่างอื่นก็เลยไม่อยากให้มันเปรบกวนเพื่อนบา้านอืมตเต็มกองเ <laughs> ต็มหมอเลยพี่น้องเลยใส่แดงจึ่งกึ่ง It's like. Mmm. -hmm. Mm -hmm. So sweet, eh? Lazy. You're a lazy bum, aren't you, buddy? Oh, Dad, I just keep... A soft, no? Oh, the next one is okay? It's a bit firm. Mm -hmm. This one? Yep. Yeah, it's a bit firm too. It's a bit firm, leave it. I see here, big one up there. Up where? Up, this one. This here? Yeah. Where do you see the big one, Right Up there. Up in there. Another lip. Open another lip. Top of your hand. Oh, here? Yeah. Yes. Oh, okay. Okay. <laughs> <Good>. <laughs> <laughs> oh, okay, yeah, mate. That's all, yeah. Oh, fool. Oh. Oh. oh, snap. Go, go, go. Is that $3 ah. bucks worth of mm hmm What? Woolworth. $5, $6. Dollars. Each? $5. โฟน box oh. นี่ oh. ไปไ่นังรักไหมคะใส่แ mm hmm. กงได้หนึ่งหมอ้อ <Push. S 1> อันนี้พักกันพักอะไรก็ไม่รู้เลยจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้พระหต,ต้นมั่นมาเกิดนี่นี่พักก่อนเลย,ยพักชีไปเรื่อยกำลังงามอาการหนาวเริ่มมาแล้วจะได้เอาเข้าตายหลังคาไม่งั้นมันตาย โอ้ย oh. come on come on good boy สวัสดีค่ะได้เก็บฟิกในบ้านตัวเองค่ะลูกฟิกมาเดือฝรั่งเมื่อบานบอกกินกินไม่พาผู้เดียวจ้ะหวานลูกฟิกนี่เป็นเป็นลูกฟิกส,สีเขียว ข้างในจะเป็นสีแดงค่ะเป็นสีชมพูแบบมันจะมีสองแบบอีกแบบหนึ่งจะเป็นสีม่วงแต่น,นี้จะเป็นสีชมพูแล้วเป็นไส้สีแดงอเป็นลูกสีเขียวตัวสีเขียวแล้วเป็นไส้สีแดงหวานค่ะอันนี้จะไม่หวานมากหวานมีอมเปรี้ยวนินดน อร่อยมากค่ะถ้าเป็นสีม่วงจะหวานเขี้ยบเหมือนน้าตาลอันนี้จะหวานอมเปรี้ยวนิดนึงเปรี้ยวนิดจริงๆไม่มีเปรี้ยวจะไม่มีเปรี้ยวเลยหวานค่ะอยู่ในห้างขายแพงๆเลย เก็บจากต้นเราเองค่ะบอกง่ายๆลอกเปลือกออกจัยบางทีไม่พาก็ไม่ลอกเปลือกบ,บางทีก็ล้างกินเลยแต่นี่คือเขายังไม่ลิมากนะคพก็ลอกลอกเปลือกง่ายๆ xa ta bàn cọc này bên mẹ bên mẹ nói mẹ nói mẹ nói nói nóng nha mẹ nói nóng nha mẹ nóng nha mẹ nóng ผ้าบลากหลายจ้นจะของร้านนี่ทีทำง,งานคือกระมักเอาไปร้านไปกินอืมอืมอืมแซ่บจ้ะบลาซุกแห้งแซบ่บกว่ารังดีปลาซุกแห้งเขาสิเริแต่ว่า เลขไม่พลาดกับหมักที่กันแต่แบบทะเลกับสี่วเดทเราต้องปลวกเลยอันนี้เขายังเก็บมาไม่ไหมจ้ะจัดต้นเปลือกเขาก็ยังเพราะอะไรว่เลยจ้ะกับปอกได้ใช่ไหม ลูกคลิกค่ะอืม